เวลาที่คุณทำอะไรเพิ่งเสร็จนะคะ ฝรั่งเนี่ยชอบใช้โครงสร้างนี้บ่อยมากนะคะจำไว้เลยนะ I've finished บวกคำนาม I V E เนี่ยย่อมาจาก I have นะคะ แล้วเวลาอ่านอ่านเป็น I've I've นะคะ I've finished I've ใส่ just เข้าไปเพื่อความสวยงามของประโยคนะคะ I've just finished บวกคำนามอย่างเช่น เวลาที่คุณทำงานเสร็จคุณจะบอกว่า I've just finished my work. I've just finished my job. I've just finished my project. พลอยก็มีตัวอย่างประโยคมาให้คุณลองใช้นะคะแท้ประโยคที่หนึ่งนะคะ ก็คือ I've just finished working. I've just finished working คือฉันเพิ่งทำงานเสร็จ เวลาที่ I've นะคะ มีทริคนิดนึงถ้าอยากทำเสียงเป็นฝรั่งนะคะ ให้ค้างไว้ที่ for fun นะคะ I've just finished working. Alright, the next one, I've just finished my workout. คำว่า workout นะคะ work out เวลาอ่านเชื่อมกันนะคะ workout ก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง ฉันเพิ่งไปยิมเสร็จ เนี่ยฝรั่งจะพูดว่า I've just finished my workout. I've just finished watching Netflix. I've just finished watching Netflix. ใครที่ยังไม่ยอมอ้าปากกว้างๆนะคะ อ้าปากไปพร้อมๆพลอยนะคะ โอเค I've just finished my homework สำหรับนักเรียนตอนนี้นะคะโอ้ยเพิ่งทำการบ้านเสร็จเลยค่ะคุณแม่ I've just finished my homework. โอเค ทีนี้เราลองมาอ่าน 4 ประโยคนี้พร้อมกันนะคะ โดยโครงสร้างบอกว่าเวลาเพิ่งทำอะไรเสร็จ จริงๆ เนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่ง่ายนะคะ แต่ว่าเราอะมักจะไม่รู้จะใช้อันไหนดี verb 2 verb 1 verb ไหนดี โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างที่ง่าย แล้วก็เป็นภาษาพูดมากๆนะคะ โอเค อ่านพร้อมกันค่ะ ติ๊ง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 I've just finished working. I've just finished my workout. I've just finished watching Netflix. I've just finished my homework.